นี่คือคำเตือนถึง เค เอส โอ ซี ทุกท่าน คลิปวิดีโอต่อจากนี้อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่เป็นคำหยาบคาย พฤติกรรมล่อแหลม อาจไม่เหมาะกับเด็กและเยาวชน ซึ่งอาจทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้นะ เด็กๆ น้องๆ หนูๆควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หากได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่แล้ว ก็ไปชมกันเลย
ที่โจน่ะ
มาที่พี่อยู่ข้างหลังไฟอยู่ข้างหลังไฟต้องแท็ก
หมดแล้วว่าขอเติมน้ำมันหลังกูแป๊บนึงนะ
นะคือแล้วนะ
เขาดันนะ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 
มานะอย่าเหม่อนะเว้ยอย่าเหม่อนะอย่าเหม่อนะ
ใครที่ไม่ใช่ปืนเข้าไปรวมในไฟเลยพี่ อย่างน้อยเลยในไฟอ่ะ
เพื่อนจะกัดตรงพุ่มขวานะเว้ย
มินมินมุ่งดาวทวิต
รถพี่เนี่ย รถตรงนี้ไอ้เหี้ยเห็นป่ะเนี่ยบีบแต่เนี่ยตรงเนี้ยมันกักบ่อยนะเว้ย
จริงจริงจริง
ปืนเขาขึ้นในนี่นะเขาเขา
รถไฟด้วยนะเว้ยมันชอบแอบ
เขาเขาเสาสีนะ
ตรงล่างหินหน้าคุกเนี่ยชอบกักบ่อย
ถึงสะพานหลุยแล้วนะกลางๆนะ
สะพานลุยแล้วนะอยู่สะพานลุยแล้วนะ
แล้วเขามาแล้วนะ
ถอยหลักแล้วนะเว้ยเอาศพออกเยอะๆนะ
เขามาแล้วเขามานะ
โค้กใช้เขาหมดเลยนะ
เขาชนแล้วนะเขาชนแล้วนะ
ดึงศพไปดึงศพไป
ป้ายเขียวคือป้ายเขียวนะชนตรงป้ายเขียวนะชนแล้วกลับมาป้ายเขียวนะ
เขามาแล้วนะ
ถึงหน้าคุกแล้วนะถึงหน้าคุกแล้วนะเขียวชนแล้วกลับมา
เพื่อนหน่อยบอกเพื่อนหน่อย
ชนแล้วกลับมาป้ายเขียว
กลับมาป้ายเขียวชนกลับมาป้ายเขียวมาป้ายเขียว
มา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 
ดึงศพไปไว้นะดึงศพไปไว้
ไอ้มาเขาขึ้นมาคันเดือนปะบนอาหารอาหารลุมดิอาหารลุมดิ
เขาอยู่เขาคุกนะลอง
ไปป้ายเขียวได้
พี่ซองลงแล้ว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 เซ็ตเซ็ตเซ็ต
เซ็ตรอพี่ซอพี่ซอวางแล้วพี่ซอวางพี่ซอวางแล้ว
แล้วพี่ซอวางแล้ว
ไม่ต้องลงรถ
เอ้ยปืนเขาอยู่แถวสัตว์รางรถไฟเยอะนะรางรถไฟเห็นปะโดนโดนไปไหนครับโดนไปไหนโดนลงไปไหน
ดีๆวางดีๆ
อีพีอีพีสองลูกอีพีสองลูกเล่น
เขาเลยนะพี่วางดีๆนะ
ข้างหน้าเยอะนะข้างหน้าเยอะ
ได้ได้ได้
รีบรีบพีมงเลย
เฮ้ยข้างหลังเยอะเกินข้างหลังบ้านเราอ่ะมาเล่นข้างหน้าหนีทางซ้ายอ่ะ
ได้วางมีคนรถให้เดินแล้วอยู่
วางดีๆลูกหลังบ้านเขาให้หน่อย
ให้วาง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 ให้
เบลเลอร์เบลเลอร์เพื่อนหลอกเบลเลอร์เพื่อนหลอก
เบลเลอร์เพื่อนหลอกเบลเลอร์เพื่อนหลอก
เขาล้ม
สวยจัดเดี๋ยวผมโคบให้พี่เข้าไป
เฮ้ย อี พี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  ของขวาไม่มีหรอ อี พี ขวาไม่มีหรอ
ผมยิงให้แล้วกลับไปเล่นในไฟคนที่วางอ่ะ
มีรถไม่พังแสนมันยังมีรถไม่พังเอาให้หมดเอาให้หมดแสน
เดี๋ยวผมชนให้เดี๋ยวผมชนให้
ลนลนลนอีกลนอีกลนอีก
จับดิจับดิจับจับคนนี้จับคนนี้
กลางไฟหน่อยมาเล่นกลางไฟหน่อยดีไหมเอ็กทีมหน่อย
เขาให้หลังไฟเขา
เอาศพขึ้นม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 าเอาศพขึ้นมาศพขึ้นมา
คนนึง
ไปหลังหลังอยู่บ้านเรามาช่วยหน่อยเขามาปวด
ลูโฟเข้าไปเลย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 
ไทยไฟนะไทยไฟขอบคุณยิงฟรีมากเลย
ปืนเขาอยู่หน้า
ไฟล้มนะ
ไวดีนะ
ปืนตกปืนตกหลังเยอะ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 
ซ้ายหลังซ้ายแรมแรมแรมมาดิ
ศพได้เลย
หลังซ้าย
คืนแล้วจะ
หลังบ้านปืนตกเยอะหลังบ้านปืนตกเยอะ
เฮ้ยขอไม้หลังบ้านคนหนึ่งได้ปะเฮ้ยระวังหลัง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 
จะตกแล้วแท็ก
ซ่อมซ่อมซ่อมให้ผมได้ปะซ่อมให้ผมได้ปะ
มันจะตกแล้ว
ซ่อมให้ผมได้ปะซ่อมให้ผมได้ปะซ่อมให้ผมได้ปะ
แก้ให้หน่อยแก้ปืนหลังให้หน่อยปืนหลังไฟเราอ่ะ
เอาศพมาศพมาศพมาสี่สี่สี่เอาศพออกหน่อย
ใช่เหลือแค่เอาศพออกเหลือเอาศพออกต้องซ่อมรถเอาศพออก
ซ่อมรถเลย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 
ไม่ได้ไม่ได้วิ่งกลับมาก่อน
ปืนหลังไฟล้มสามนะ
ไฟเยอะปืนหลัง
ได้เลยเว้ยตอนนี้
เล่นได้เล่นได้เดี๋ยวผมเล่นให้
ขอไม้หลังไฟหน่อยขอไม้หลังไฟหน่อยขอไม้หลังไฟคนนึงขอไม้หลังไฟคนนึงขอไม้หลังไฟคนนึง
มาเช็ด
ไหนไหนไหนปืนอยู่ไหนปืนอยู่ไหนปืน
ทิ้งศพให้ทำไมทิ้งศพให้มันทำไม
โฟกัสโฟกัสตัวข้างนอกเลยเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับไป
เนินเนินตรงคุกเลยจริง
ทิ้งเสร็จแล้วกลับไป
ใครใครเนี่ย
ไฟหลังไฟลงหลังไอ้หน้าสะพานหลุย
ช่วยเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อยหลังไฟ
ปืนใครอะกลับไปเลยคนเนี้ย
หน่อยดิ
เฮ้ยมาช่วยหลังไฟให้หน่อยดิปืนเขามันเลยมายิงได้เลยเขาซ่อมรถ
หลังไฟอ่ะพี่หลังไฟ
เออหลังไฟมันน่ะมาซ่อมรถบานเลยมายิงมันได้เลย
พี่จีพี่จียิงยิงหลังไฟหน่อยผมขึ้นไปซ้ำมาให้พี่เห็นเป็นหลังไฟ
ล้มหมดเลยล้มหมดเลยพี่เล่นอยู่พี่เล่นอยู่เอาเว้นหน่อยเอาเว้นหน่อย
มันมีปืนมันมีปืน
เฮ้ย
ไฟอยู่อ่ะ
ตรงหลังไฟอ่ะตรงหลังไฟอ่ะพี่มามาช่วยหน่อย
ถือศพปืนเล่นหน่อยถือศพปืนเล่นหน่อยเฮ้ยปืนเกิด
คุกเห็นปะ
เขาหน้าคุกอ่ะ
ไฟพี่
ไป
ผมตายแล้วผมตาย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 
เดี๋ยวให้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 
เฮ้ยเอ็นขวาป่ะเอ็นขวาป่ะ
หลังบ้านหลังบ้าน
มาปืนขวาหน่อย
ล้ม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 
โหลศพปืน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 ศพไปหน่อย
ขวาเขาเยอะเนี่ย
ศพปืนนะ
เขาล้มเขาล้มซ้ำหน่อยครับซ้ำหน่อยข้าชุบอยู่นะข้าชุบอยู่ หลังเข้าหลังเข้าระวัง
ผมสับได้ผม
ยันหน่อยยันหน่อยยันหน่อย
มึงเข้าวอด้วย
มึงเอาเพื่อนก่อนมึงเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
เยอะไหวใจไหวใจ
ปืนเล่นปีแป๊บไปหน่อย
เลยอ่ะ
แต่มาขึ้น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 มาเดี๋ยวยิงให้ยิงให้อีกมานึงโคตรคม
เขาเปลี่ยนแล้วนะพี่เบรกให้หน่อยใครเห็นปืนปะยิงให้หน่อย
ปืนหลังไฟมันสองตัวมาจับหน่อยมาจับปืนหลังไฟมันหน่อย
ไอ้รีบเพิ่มหน่อยรีบเพิ่มรีบเพิ่มมาหน่อยรีบเพิ่มมาหน่อยเซต้ารีบเพิ่มมาหน่อยรีบเพิ่มมาหน่อย
มันมันหนีไปตัวนึงหลังไฟอะอยู่หน้าคุกอะเอ้ยมารับเพื่อนอีกหนึ่งยิงมาเลยยิงมาเลยยิงมาเลยผมผมไม้ผมไม้ยิงมาหน่อยยิงมาหน่อยปืนอะ ไปเลยพี่มองไปเลยไป
ช่วยกดช่วยกดเขาหน่อยครับช่วยกดตัดยางเพื่อนเขาหน่อย
มีมีใครไล่ปืนมันเสาสี่อยู่ปะ
พี่พี่อยู่ไหนมามารับผมที่เดิม
ไม่ได้ยินใครเลย
ปืนวงนอกไล่ไปเลยปืนวงนอกไล่ไปเลย
ใครไม่ทำอะไรซ่อมรถเลยตอนนี้
ตอนนี้เป็นรถ
ซ่อมรถเลยครับซ่อมรถเลย
เสาสี่มัน
ซ่อมรถแล้วรีบเอา
แตกเยอะแล้วนะพี่
เดี๋ยวมันแตกหมดแล้วเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึง
มีใครตามกูมาปะวะ
ผมผม
ไปตู้ไปตู้มารับหน่อย
ไอ้เหี้ยรถจะพังว่ะ
ก่อสร้างก่อสร้างก่อสร้าง
ตรงไหนตรงไหนเล่นตรงไหน
จบปูนจบปูนจบปูนก่อสร้าง
จบปูน
จบปูนก่อสร้างพี่ยาคอต่อนะ
เดี๋ยวพี่รับ
ได้ได้ที่เดิมที่เดิมรถความอยู่
ที่เหลือกลับมาเอาศพเลยไฟเราศพเยอะมาก
เว้นอยู่ไหนเว้นเว้นอยู่ไหนเว้นมามาเห็นเห็นรถพี่ป้าฝั่งนี้เออถือศพมาด้วย
ไหน
ใครไม่มีรถมามาที่ผมได้นะ
ปืนมันหลุดเยอะนะพี่หน่วยปืนมัน
เดี๋ยวพี่ช่วย
ไอ้ดอกไอ้ดอก
ได้มาเยอะได้มาเยอะได้ปืนมาเยอะ
ผมก็ได้
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยมันเหลืออย่างเดียว
พี่จ๋า
มันมีแท็กปืนนั่งสองไม่รู้ไปไหนแล้ว
ไลน์ออฟไลน์มาหน่อยแอร์ดรอปออฟไลน์
ไอจะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ไอ้ต้มเหลือสองต้มเหลือ
พี่ไปช่วยเลยเดี๋ยวผมไปเอาศพเองเดี๋ยวผมไปเอาศพตรงนู้นเองก็ได้
พี่ส่งพาพี่ส่งพานะพี่ส่งพาไอ้พี่ส่งเบิร์ที่เบิร์รถหน่อย
กลับมาเอา
ฟังฟัง
จะไปจับมัน
ทีละอย่างทีละอย่าง
เล่นฝั่งตรงข้าม
ใครไปจับจับไปแต่ว่าคน
แป๊บแป๊บแป๊บพี่แสนเดี๋ยวผมไปเอาศพที่กลับ
เมื่อรับชมคลิปวิดีโอจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง และกดสมัครสมาชิก เพื่อเข้ามาเป็นครอบครัว เค เอส โอ ซี ด้วยกันนะคะ